สวัสดีครับ มื้อนี้มาเบิ่งความเดือดร้อนของหมู่หมู่สิบสามบ่ครับท่าน หมู่สามครับของหมู่สามพ้นเถาเนาะ ครับมื้อนี้มาครับทีมงานสร้างทีมงานนายก ครับ คนครับนายกเข้าล่วงหน้าไปก่อนแล้ว นั่นเบิ่งเส้นทางที่มันเดือดร้อนพี่น้องเขาสัญจรลำบากครับ หมู่สามพ้นเถา นายกเขาลงลุยเองเลยครับ มองหันเบิ่งอยู่ อาคะบัดนี้มาพ้นเถาครับพี่น้อง เบิ่งโศกนี่แหละครับ ท่านนายกเขาบนิ่งนอนใจเห็นโศกเห็นเหี่ยวมันถนนหนทางเที่ยวสัญจรลำบาก ท่านนายกสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านครับสวัสดีครับท่านท่านสิมาเฮ็ดแนวใดนอนี่ครับนี่คิดว่า
โอ้มามามาเบิ่งชาวบ้านชาวบ้านร้องเรียนไปว่าถนนพัง
สิมาแก้ไขแบบใด โอ้เบิ่งดูครับ
เขาสร้างมาพอดีเอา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 
ท่านนายกเขาก็ บ่นิ่งนอนใจเนาะครับเนาะเบิ่งดูว่างไดก็ครับสิเอาหยังมาใส่บัดนี่
สร้างมาลงพื้นที่เอามาลงพื้นที่มา มาออกแบบประมาณการ
อ๋อครับครับ
ประมาณการเนื้อดิน อย่างงบประมาณมาให้ครับมัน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 ชาวบ้านลำบากแล้ว
นี่นะครับ
อันนี้มันมันมันต้องเป็นปีไก่ปีไก่เขาบ่ได้มีเวลาโอกาสมามามาแก้ไข
อ๋อนายกเขาก็บ่นิ่งนอนใจเนาะพี่น้องเนาะ
ครับครับครับปีนี้พอพอพอจะมีงบประมาณเขาก็เอางบประมาณมาเฮ็ด
พี่น้องเขาเดือดร้อนนายกก็บ่นิ่งนอนใจเด้มาเบิ่ง
เขาจะเอางบประมาณมาเฮ็ดพอจะได้ ซ่อมไปบรรทุงต่อไปก็จะเฮ็ดคอนกรีตว่าคือเสร็จนี่
อ๋อว่าซั่นบ่ครับตัวนี้สิลงสิลงลูกลังก่อนบ่บ่ครับนี่
อนาคตอนาคต ครับครับลงลูกหลังก่อนครับลงลูกหลังก่อน
อ๋อเพราะแก้ไขปัญหาก่อนเนาะ
ครับครับครับผม
คนเดือดร้อนก็มันเป็นโศกเป็นเหี่ยวแล้วให้
จบ
เบิ่งดูล่ะพี่น้อง ท่านนายกก็ให้ความสำคัญอยู่ดอกครับมาหา
เออเออขอให้ออกกว้างแล้วป่ะเนี่ยกว้างแล้วป่ะเฮ็ดง่ายเลย
อ๋อ
ตอนนั้นเขาเห็นมาเฮ็ดงานลำบาก
นี่นะครับทีมงานสร้างวัดมาแล้วครับ
เราต้นแต่พุ่นไปฮอดผลตอนนั้นหน่อยไม่เกี่ยว
สร้างจอยบ้านเฮาเอิ้นว่าสร้างจอย
นี่มันมันมีจุดเดียว
นี่สร้างอัน ท่านนายกสทบุญสู้คือเก่าละ คอยติดต่อยหอยตามของนายกเฮาตลอดครับ ครับสำนีครับพี่น้อง นายกคนเดียวเฮานำมาเบิ่งให้เบิดสุหม่องครับพี่น้อง